กรุงศรีอยุธยาถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บนแผ่นดินที่เคยมีร่องรอยของอารยธรรมขอมในอดีต แต่อยุธยามิได้เป็นผู้สืบทอดหากแต่เป็นผู้ตั้งตนเป็นเอกราช ก่อตั้งอาณาจักรอันมั่นคง และทรงพลังขึ้นมาเองโดยแท้ เมื่ออยุธยาเริ่มเข้มแข็ง ก็เริ่มขยายอิทธิพลไปทางตะวันออก โดยในรัชสมัยของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ได้โปรดให้ขุนหลวงพะงั่วไปช่วยพระราเมศวรราชโอรสที่ทำศึกอยู่เขมร ขุนหลวงพะงั่วยกทัพเข้าตีนคอนธม และหัวเมืองต่างๆของเขมรราบคาบ กวาดต้อนเทครัวเขมรเข้ามายังอยู่กรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก ถือเป็นการเริ่มต้นการปกครองดินแดนตะวันออกของอยุธยาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติได้ไม่นาน พระองค์ทรงตัดสินพระทัยยกทัพไปตีเขมร เพื่อกำราบให้หลาบจำ ศึกครั้งนี้เขมรในเวลานั้นนำทัพโดยสมเด็จพระศรีสุริโย พัน กษัตริย์ที่พยายามทำเป็นวางตนเป็นกลางระหว่างพม่าและอยุธยา แต่กลับมีพฤติกรรมที่ราชสำนักอยุธยามองว่าทรยศในเงา พระนเรศจึงทรงส่งกองทัพหลวงออกเป็นสามสาย นำโดยพระราชมนูและพระยาราม ยกพลข้ามแม่น้ำฝ่าป่าทึบ มุ่งตรงสู่เมืองพระนครหลวง ก่อนจะบุกเข้าตีเสียมราชหัวใจของอาณาจักรเขมร การศึกกินเวลาหลายเดือน แม้ฝ่ายเขมรจะรวมกำลังต่อต้านเต็มกำลัง แต่ก็ไม่อาจต้านทานแสนยานุภาพของอยุธยาได้ เมืองพระนครหลวงจึงแตกพ่าย กษัตริย์เขมรหลบหนีไปยังเมืองอุดรมีชัย ขุนนางเขมรจำนวนมากถูกจับเป็นเชลย และที่สำคัญกรุงศรีอยุธยาได้อัญเชิญพระแก้วไพฑูรย์กลับมา เป็นเครื่องราชบรรณาการแห่งชัยชนะ หลังศึกยุติ พระนเรศโปรดให้แต่งตั้งกษัตริย์เขมรพระองค์ใหม่ ผู้ซึ่งอยู่ในสายพระเนตร และการสนับสนุนของอยุธยา พร้อมกับการสถาปนาระบบควบคุมแบบใหม่ ที่จะเปลี่ยนเขมรจากอาณาจักรอิสระ ให้กลายเป็นรัฐในอิทธิพลของกรุงศรีอยุธยา ชาวเขมรจำนวนมากถูกกวาดต้อนเข้ามาในอาณาเขตของกรุงศรีอยุธยา บางส่วนกลายเป็นแรงงานบ้างถูกจัดให้อยู่ตามชายแดนเพื่อการควบคุม และบางกลุ่มถูกนำเข้าสู่ราชสำนัก เพื่อรับใช้ภายใต้การกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด เมืองสำคัญอย่างพระตะบองและเสียมราช แม้จะยังมีเจ้าเมืองเขมรปกครองอยู่ตามธรรมเนียม แต่ในความเป็นจริง อยุธยาได้ส่งขุนนางผู้แทนไปควบคุมทุกการเคลื่อนไหว รายงานตรงสู่พระนครโดยไม่ผ่านราชสำนักเขมร แม้กระทั่งในราชสำนักอยุธยาเอง ก็เริ่มมีขุนนางเขมรซึ่งได้รับการแต่งตั้งขึ้น เพื่อสานสายสัมพันธ์สร้างระบบเฝ้าระวัง และควบรวมอำนาจทางนโยบาย ภาษาวัฒนธรรม และศิลปกรรมของเขมร ค่อยๆ ถูกรวมเข้าไว้ในกรอบของอยุธยา ศิลปะบางอย่างยังคงหลงเหลือในวัดวาอารามภาคกลาง แสดงถึงอิทธิพลที่ถูกดึงมาใช้อย่างเป็นระบบ เขมรจากอาณาจักรเก่าแก่ กลับค่อยๆ ถูกลดบทบาทลงเหลือเพียงเมืองชายขอบ แม้จะยังมีพระมหากษัตริย์ แต่การตัดสินใจแทบทุกอย่าง ต้องได้รับความเห็นชอบจากกรุงศรีอยุธยา เสมอ และในสายตาชาวอยุธยาในเวลานั้น เขมรไม่ได้ถูกมองเป็นศัตรูอีกต่อไป หากแต่คือแว่นแคว้นภายใต้อำนาจ ที่จำต้องยอมรับสถานะใหม่โดยปริยาย ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เพลิงสงครามจากพม่าลุกลามเข้าสู่หัวใจของอาณาจักรอยุธยา กรุงศรีอยุธยาเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่มานานกว่า สี่ร้อย ปี พังทลายลงภายในไม่กี่วัน กองทัพพม่าบุกเข้าปล้นเผาอย่างไร้ปราณี ขุนนางแตกกระจาย พระเจ้าเอกทัตสิ้นพระชนม์อย่างน่าเศร้า และกรุงศรีอยุธยาไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยของอำนาจกลาง ข่าวการล่มสลายของอยุธยาแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดินอินโดจีน สำหรับหลายแคว้นมันคือบทเรียนแห่งความสูญเสีย แต่สำหรับเขมรกลับมองเห็นจุดเปลี่ยน ที่ราชธานีของเขมรในเวลานั้น เหล่าขุนนางเริ่มถกเถียงถึงอนาคต ความฝันที่เคยถูกกดไว้หลายชั่วอายุคน กลับค่อยๆ ปรากฏขึ้นใหม่ภายใต้เงาสงคราม ขุนนางเขมรบางกลุ่มเริ่มถอนกำลังจากชายแดน หยุดการส่งบรรณาการ ขับไล่ขุนนางที่เคยแต่งตั้งโดยอยุธยา และเดินหน้าเตรียมสร้างอำนาจของตนให้มั่นคงอีกครั้ง แต่สิ่งที่เขมรไม่อาจรู้ คือในเงามืดของการล่มสลาย ยังมีชายคนหนึ่งกำลังรวบรวมไพร่พลอย่างเงียบงัน ชายผู้ไม่ยอมจำนนต่อชะตากรรม ชายที่ภายหลังจะถูกจารึกในหน้าประวัติศาสตร์ว่า พระเจ้าตากสินมหาราช ทุกแผ่นดินที่เคยเชื่อว่าอยุธยาสิ้นสุดแล้ว หารู้ไม่ว่า ความเป็นอยุธยาไม่ได้อยู่เพียงแค่ที่กรุงศรี หากแต่อยู่ในหัวใจของผู้ที่ไม่ยอมให้ชาติพินาศง่ายๆ พระยาวชิรปราการอดีตเจ้าเมืองตาก รวบรวมไพร่พลประมาณ ห้าร้อย ได้ตีฝ่าวงล้อมพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา ระหว่างทางสามารถชักชวนชาวบ้านได้จำนวนมาก มุ่งหน้าจันทบุรี เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นสะสมกำลังสร้างอาวุธ พระองค์สามารถกลับมาเอาแผ่นดินคืน ปลดปล่อยเมืองแล้วเมืองเล่าในเจ็ดเดือน และสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีใหม่ แทนกรุงศรีอยุธยาที่ล่มสลาย แต่พระราชปณิธานของพระองค์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การฟื้นฟูภายใน เพราะสายพระเนตรมองไกลกว่านั้น ขณะนั้นเขมรเริ่มขยับเขยื้อน ถอนการแสดงความจงรักภักดี ขับไล่ขุนนางผู้เคยได้รับการแต่งตั้งจากกรุงศรี และที่น่าวิตกยิ่งกว่านั้น คือเริ่มมีความเคลื่อนไหวเชื่อมโยงกับเวียดนามและพม่าอย่างลับๆ พระเจ้าตากทรงตระหนักดีว่า หากปล่อยให้เขมรเป็นฐานที่มั่นของศัตรู ความมั่นคงของกรุงธนบุรีจะไม่มีวันหยั่งราก พระองค์จึงมีพระราชดำริอย่างชัดเจน เขมรต้องถูกควบคุม ก่อนที่มันจะกลายเป็นผู้ควบคุมเรา และเพื่อภารกิจนี้ พระองค์มอบหมายให้แม่ทัพคู่พระทัย พระยาจักรีขุนศึกผู้เฉียบขาด ยกทัพเข้าสู่เขมร ผ่านด่านอรัญญประเทศเสียมราช พระตะบอง พร้อมพระราชบัญชาที่หนักแน่นเพียงหนึ่งเดียว ไม่ต้องการเพียงชัยชนะ แต่ต้องการอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือเขมร การเดินทัพครั้งนี้ หาใช่เพื่อการปล้นหรือทำลาย แต่คือหมากอันแยบยลของมหาราช เพื่อวางรากฐานแห่งอธิปไตยใหม่ ที่จะมั่นคงปลอดภัย และไม่ยอมให้ภัยใดลุกลามเข้ามาอีก เส้นทางจากธนบุรีสู่อรัญญประเทศถูกเตรียมพร้อม เสบียงทหารและเส้นทางถูกวางแผนไว้อย่างเป็นระบบ ขบวนทัพจึงบุกลึกเข้าสู่เสียมราฐอย่างรวดเร็ว ด้วยยุทธวิธี ตีเร็วตัดหัวเมืองบีบราชสำนัก ในเวลานั้นกำลังของเขมรกำลังอ่อนแอ แตกแยกออกเป็นหลายฝ่ายบางกลุ่มหนุนกรุงธนบุรี บางกลุ่มเอียงไปทางยวน และอีกกลุ่มหวังอำนาจเพื่อตนเอง พระยาจักรีใช้ความแตกแยกนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ โดยเข้าเจรจากับชาวบ้านให้ความคุ้มครองแก่ผู้ที่ยอมจำนน แต่ในขณะเดียวกันก็ลงโทษอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่คิดแข็งข้อ เมืองเสียมราฐตกอยู่ภายใต้อำนาจของกรุงธนบุรีในเวลาไม่นาน และพระยาจักรีไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขายกพลต่อไปยังพระตะบอง เมืองสำคัญที่ควบคุมเส้นทางค้าขายระหว่างดินแดนภายในกับชายฝั่ง ในที่สุด ทั้งเสียมราฐและพระตะบอง ก็ถูกผนวกเข้ากับระบบการปกครองของกรุงธนบุรี ขุนนางท้องถิ่นที่ให้ความร่วมมือได้รับการแต่งตั้ง แต่ต้องขึ้นตรงต่อราชสำนัก และส่งโอรสมาเป็นองค์ประกันที่ธนบุรี นี่ไม่ใช่เพียงชัยชนะของอาวุธ แต่มันคือชัยชนะของการจัดระเบียบ และควบคุมอำนาจ ที่จะส่งผลต่อดินแดนเขมรไปอีกหลายชั่วอายุคน และผู้ที่ทำให้ภารกิจครั้งนี้ลุล่วง ก็คือชายที่ในอีกไม่กี่ปีต่อมา จะได้ขึ้นเป็นรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี ภายหลังชัยชนะของพระยาจักรี แผ่นดินเขมรถูกจัดระเบียบใหม่ ภายใต้อำนาจของกรุงธนบุรี ไม่ใช่ด้วยดาบแต่ด้วยนโยบายที่แยบยล พระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ใช้ระบบเมืองประเทศราช ทรงแต่งตั้งกษัตริย์เขมรจากราชวงศ์ที่กรุงธนบุรีให้การสนับสนุน ขณะเดียวกันวัฒนธรรมภาษาและพิธีกรรม แทรกซึมเข้าสู่ราชสำนักเขมรอย่างต่อเนื่อง พระราชพิธีหลายอย่างเริ่มเป็นแบบอยุธยา วัดวาอารามเริ่มสร้างตามแบบสยาม ขุนนางในราชสำนักเริ่มพูดไทยปนอยู่ในพิธีการ เขมรในเวลานั้นเปรียบเสมือนรัฐกันชน ที่กรุงธนบุรีใช้เพื่อสกัดพม่า และยวนไม่ให้รุกล้ำเข้ามา อีกทั้งยังเป็นแหล่งแรงงานสำคัญที่ส่งคนเข้ามารับใช้ในกองทัพและราชสำนัก ความสัมพันธ์ระหว่างกรุงธนบุรีกับเขมรในยุคนี้ จึงไม่ได้มีเสียงดาบหรือควันปืน แต่เป็นสงครามเงียบของอิทธิพล และการควบคุมที่แนบเนียน หลายคนเชื่อว่านี่คือยุคที่กรุงธนบุรีมีอำนาจเหนือเขมรมากที่สุด หลังสิ้นแผ่นดินธนบุรี สยามยังคงครองเขมรต่อเนื่องผ่านระบบประเทศราชในแผ่นดินรัตนโกสินทร์ตอนต้น แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปความมั่นคงที่เคยแน่นแฟ้นเริ่มสั่นคลอน ยวนหรือเวียดนามในปัจจุบัน เริ่มฟื้นตัวจากการล่มสลายของราชวงศ์เก่า และขยับเข้าหาอำนาจในอินโดจีน โดยใช้เขมรเป็นหมากตัวแรก ทางฝั่งเขมรเองเริ่มเบื่อหน่ายกับการเป็นเมืองขึ้นของสยาม บางกลุ่มลับหลังสยามไปเจรจากับเวียดนาม หวังเปลี่ยนนายเพื่อให้ได้อิสระมากขึ้น โดยไม่รู้เลยว่ากำลังเปลี่ยนจากเชือกอ่อนไปสู่โซ่ตรวน ผลลัพธ์คือความปั่นป่วน สยามส่งกองทัพไปสนับสนุนกษัตริย์เขมรสายตน เวียดนามก็ส่งทัพเข้าแทรกแซงอีกฝ่าย เขมรกลายเป็นสนามรบ การสู้รบปะทุที่พระตะบองเสียมราช และบริเวณชายแดน กษัตริย์เขมรถูกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ราชสำนักสลับขั้วอำนาจเหมือนเกมหมากรุก และประชาชนกลายเป็นเพียงเบี้ยในสงครามที่ใหญ่เกินจะควบคุม สยามพยายามรักษาอิทธิพลไว้สุดความสามารถ ส่งทัพสนับสนุนทรัพย์สินตั้งกองทัพท้องถิ่น แต่ก็ไม่อาจต้านพลังของศัตรูเงียบที่เริ่มก้าวเข้ามา จักรวรรดินิยมยุโรป ขณะที่สยามกำลังต่อสู้กับยวนเพื่อรักษาอิทธิพลเหนือเขมร ศัตรูอีกฝ่ายกำลังวางหมากอย่างเงียบเชียบ ศัตรูที่ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีดาบไม่มีธง แต่มีอำนาจล้นฟ้า และปากกาที่เฉียบคมกว่าดาบใด ฝรั่งเศสจักรวรรดิยุโรปผู้แผ่ขยายอำนาจจากเวียดนามเข้าสู่ลุ่มน้ำโขง เริ่มแรกฝรั่งเศสอ้างว่าเข้ามาปกป้องเวียดนามจากจีน แต่ไม่นานก็ยึดครองยวนได้ทั้งตอนเหนือและตอนใต้ และเมื่อยวนตกเป็นของฝรั่งเศส เขมรก็กลายเป็นเป้าหมายต่อไป ฝรั่งเศสส่งทูตเข้ามาติดต่อราชสำนักเขมร เสนอการคุ้มครองจากสยามและยวน ในขณะเดียวกันก็เริ่มกดดันสยามผ่านการทูตและการค้า พวกเขาเสนอสนธิสัญญาที่ดูสุภาพ แต่มีเงื่อนไขลึกซึ้งซ่อนอยู่ในรายละเอียด เช่นการห้ามสยามเข้าไปเก็บภาษีในเขมร หรือการยอมรับอำนาจทางศาลของฝรั่งเศส เหนือพลเมืองฝรั่งเศสในสยาม สยามในเวลานั้นภายใต้รัชกาลที่สี่ และรัชกาลที่ห้า พยายามรักษาความสัมพันธ์อย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่อาจปิดกั้นเงาแห่งจักรวรรดิได้อีกต่อไป ฝรั่งเศสใช้ทุกวิธีทางการเมืองเศรษฐกิจและกฎหมาย เพื่อค่อยๆดึงเขมรออกจากอิทธิพลของสยาม และเปลี่ยนให้เขมรกลายเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส สยามค่อยๆถูกผลักถอยหลัง ปีพุทธศักราช สอ พันสี่ร้อยสี่สิบเก้า หลังจากที่ฝรั่งเศสเข้าครอบครองอินโดจีนทั้งหมด พวกเขาเดินหน้ากดดันสยามอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอคืนดินแดนที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม โดยเฉพาะพระตะบองเสียมราชและศรีโสพล ฝรั่งเศสอ้างว่าดินแดนเหล่านี้เป็นของกัมพูชาโดยธรรมชาติ และการที่สยามปกครองอยู่ถือเป็นการยึดครอง ขณะที่ความจริงคือ ดินแดนเหล่านี้คือแผ่นดินที่สยามได้มาจากการรบการเสียเลือดเนื้อ และการส่งขุนนางไปวางระบบนับร้อยปี สยามพยายามต่อรองอย่างที่สุด แต่ฝรั่งเศสมีอำนาจเหนือกว่า พวกเขาใช้เรือรบมาประชิดปากแม่น้ำเจ้าพระยาข่มขู่ว่าหากไม่ยอมสยามอาจต้องตกเป็นอาณานิคม ในที่สุดรัชกาลที่ ห้า ก็ต้องตัดสินพระทัยยอมลงนาม ในสนธิสัญญา คืนดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง แลกกับสิ่งเดียวที่สำคัญกว่าอาณาเขตคือ เอกราช วันที่สยามต้องถอนตัวออกจากเสียมราชพระตะบองและศรีโสพล คือวันที่เจ้าพนักงานสยามเก็บหีบเอกสารพับธงชาติลงอย่างเงียบงัน ทหารฝรั่งเศสก้าวเข้ามาโดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว วันนี้แม้เส้นพรมแดนได้ขีดแบ่งอย่างชัดเจน แต่ความทรงจำของผู้คนยังไม่เคยถูกลบเส้นออก เขมรอยู่ในปกครองของไทยมา สี่ร้อย ปี ตั้งแต่ต้นกรุงศรีอยุธยาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ มีกำเริบขึ้นมาบ้างพยายามแข็งข้อบ้าง แต่ก็ถูกสยบด้วยกองทัพบูรพกษัตริย์ของไทยมาตลอด หากไม่มีการแทรกแซงจากยุคล่าอาณานิคม เชื่อว่าเขมรก็คือภาคตะวันออกของไทยในวันนี้นั่นเอง